สวัสดีครับ ยุคนี้หล่ออย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องเท่ด้วยนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอคันนี้เลย เป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับ เป็นตัว จี อาร์ Sport ตัวรถเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบตัวรถมาเป็นพร้อมสีขาวแบบนี้นะ ตัวรถสีขาวที่สวยแบบนี้เลยนะครับ บอกดูเลกเกอร์เงาเงาสวยๆแบบนี้นะนะครับ ไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี daytime running light นะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ด้านล่างมาเป็นชิวคิ้วแบบว่าแบบนี้นะสวยๆแล้วก็มีไฟตัดหมอกที่เท่แบบนี้เนาะกระจังหน้าหล่อๆเนี่ยบอกว่าเป็นตัว limited นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นตัว limited เลยนะครับ มาดูกันที่ล้อนะครับล้อนี่เป็นล้อแม็กอลลอยตัดเงา two-tone นะล้อเนี่ยเป็นล้อขอบ สิบแปด นะนะครับแบบตัดเงานะครับ อันนี้บอกเป็นเป็นล้อเดิมโรงงานของทาง toyota เลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมบอกเลยว่ายางปี สองพันยี่สิบสาม ยังใหม่อยู่นะยางใหม่กว่าตัวรถนะนะครับผมนี่กระจกมองข้างได้เป็นสีดำนะนะครับสีดำเป็น piano black เลยนะครับมีพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับผมนี่ ที่จับเปิดประตูได้เป็นสีโครเมียมนะนะครับภายในบอกเลยว่าหรูหราอลังการมากๆนะครับเป็นทรงสปอร์ตเลยนะครับเบาะเป็นทรงสปอร์ตมีแซมสีแดงเนาะเบาะหนังที่สวยแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าด้านในนี่ออกจะแต่งแนวสปอร์ตมากๆนะครับผมอ่ะนะครับก็ อ่านี่นะครับเบาะเนี่ยนะทรงสปอร์ตนี่น็อตต่างๆนะดูที่น็อตต่างๆนะครับไม่มีถอดนะไม่มีรอยกุญแจมาถอดอะไรต่างๆนะแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะนะครับได้ดูแผ่นเพจไปเลยแคปหน้าจอไปได้นะไฟเป็น แอล อี ดี นะด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตด้วยนะครับตรงนี้อ่ะนะครับนี่ จี อาร์ Sport แท้ๆนะไม่ใช่ตัวแล้วมาแต่งนะเนี่ยคือ จี อาร์ Sport แท้นะเซ็นเซอร์กะระยะนะครับด้านหลังมีให้กล้องมองหลังแบบกะระยะมีให้นะครับผมแล้วก็เป็น Corolla Altis นะตัว limited ด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับโฉมแบบนี้นะนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบเลยแบบนี้นะครับผมไงด้านข้างฝั่งนี้ก็สวยมากๆนะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับล้อแบบเดียวกันขอบ สิบแปด ยางดันลอปนะแล้วก็เป็นปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับผมนะครับมีใบพาสปอร์ตให้ด้วยตรงนี้นะครับผมอ่ะมาดูภายในกันนะครับผมนี่นะครับนี่มาเริ่มที่ประตูเลยประตูนี่ออกสปอร์ตมากๆเลยเห็นไหมเป็นบุนุ่ม soft touch นะนะครับไม่ใช่พลาสติกขึ้นรูปนะที่จับตรงนี้เป็นสีดำ piano black มีคาดสีแดงให้ดูทรงสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะกระจกไฟฟ้านะครับออโต้ด้านคนขับนะครับระบบ central lock นะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าให้นะครับภายในสวยมากๆนะครับนี่โหดูเบาะทรงสปอร์ตมากๆนะครับนี่ นะเบาะเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผมมีด้านลงด้านหลังให้นะครับผม พวงมาลัยนะครับมาเบาะหุ้มหนังนะครับสไตล์แบบว่าสปอร์ตมากๆนะครับเป็น multifunction นะครับผมแล้วก็มีเกียร์ paddle shift ด้านหลังด้วยนะครับบวกลบด้านหลังได้เลยนะครับความสนุกสนานให้เต็มพิกัดเนาะหน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะครับผมอ่านะครับหน้าจอการดิจิตอลเกียร์ออโต้ อ่าเรามาสตาร์ทรถกันดูนะครับผมแบบนี้อ่ะนะครับเหยียบเบรกกดปุ๊บสตาร์ทได้เลยนะครับผมแบบนี้โอ้โหหน้าจอกลางสวยๆนะเห็นไหมโคโรล่านะครับหน้าจอกลางสวยๆเลยนะครับนี่เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับเลขไมล์ยังไม่ถึงแสนนะครับผมส่วนหน้าจอกลางนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะสวยๆเลยเลยก็เป็นแบบแนวตั้งด้วยนะครับแอร์มากับแอร์ออโต้นะนะครับเป็นแอร์ออโต้แบบนี้เลยแล้วเกียร์ออโต้ด้วยสามารถ change เกียร์ไปที่ manual ได้นะนะครับเพื่อ change เกียร์ที่หัวเกียร์ก็ได้หรือว่าจะเล่นเกียร์ไปที่ shift ก็ได้นะนะครับโหมดการขับขี่ก็เป็นโหมดสปอร์ตโหมดเลื่อนการเลื่อนถลายนะนะครับแล้วก็เบรกมือนะครับไม่ใช่ธรรมดานะมีเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะนะครับ auto brake hold นะครับที่วางแก้วนะครับมีให้นะครับคอนโซลกลางยกมาอย่างสวยงามนะเป็นคอนโซลสีดำ piano black นะครับอ่ามี wireless charge ด้วยนะนะครับ wireless charge วางโทรศัพท์ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าแบบนี้ที่สวยนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับคันนี้นะครับเป็นรถ อ่าซีดานทรงสปอร์ตนะครับเราจัดแต่งสปอร์ตมากๆเลยนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ อ่าบอกเลยห้องเครื่องนี่ทีเด็ดนะนะครับเครื่องห้องเครื่องนี่บอกเลยว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับความ สวยงามนะ อ่านี่นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับผมหรือว่า หนึ่งจุดแปด นะครับ จี อาร์ Sport เนาะนะครับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแถวเรียงนะนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากๆนะครับผมน็อตต่างๆยังไม่เคยถอดนะนะครับคานเดิมๆน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับจากโรงงานนะครับคานมีรูปขึ้นรูปจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสวยๆลื่นๆแบบนี้นะครับไม่มีการชนหนักความจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับน็อตต่างๆไม่เคยมีการถอดนะครับเนี่ยสีลื่นๆเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับน็อตอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่มีการถอดนะนะครับแบบนี้สีเดิมโรงงานนะครับฝากระโปรงมันเดิมๆโรงงานเลยนะครับแผ่น toyota ยังอยู่แล้วก็สติ๊กเกอร์ต่างๆนะ นะครับแผ่นจากญี่ปุ่นยังอยู่ครบหมดนะครับและนี่ แผ่นเก็บเสียงความความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆคันนี้บอกเลยว่าห้องเครื่องนะครับความพร้อมนะนะครับความสวยงามเนี่ยความสมบูรณ์ของมันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับใช้ว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครสนใจ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับผม มาในราคาเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจติดต่อเลขหมายด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ